ทุกคนครับเรามีข่าวร้ายจะมาบอก เข้าไปใน Roblox ครับ นี่ครับ มันเข้าไม่ได้ คือตอนแรกผมก็งงนะ ผมงงมากเลยครับ ว่าทำไมมันเข้าไม่ได้ ผมไปดูใน YouTube อ้าว คนเป็นกันเยอะมาก ผมเห็นคลิปนะครับ คลิปหนึ่ง เหมือน Roblox เขาจะปรับปรุงครับ ใครที่จะเล่น Roblox ตอนนี้ครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งเข้าเล่นนะครับ ทุกคนไปเล่นเกมไหนก็ได้ครับ ผมจะแนะนำครับ เกมที่สนุกครับ ก็จะมี ROV Free Fire PUBG หรือเกมที่ทุกคนชอบไปโหลดมาใหม่ก่อนนะครับ คือเกม Roblox เนี่ย คือเกมเกมเดียวเนี่ย ที่เราไม่สามารถเล่นได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย